พี่น้องครับ ผมไปได้มะขามอ่อนมาครับ ช่วงนี้ก็ ออกทุกภาคของประเทศนะครับมะขามอ่อนฤดูนี้นะครับ ก็ได้มาก็เอามาจิ้มพริกเกลือนะครับ
มาเสาแรกแล้วโขกมา
เมื่อตอนเย็นก็รับประทานที่ตลาด
ไทยเก็บได้ครับ ทาง ยังสวนไม่ได้ครับสุวรรณเก็บ
นัดแล้วนะครับที่ผมไปขายของนะครับ ก็ได้จากตลาดนัดนะครับมีต้นเบ้อเร่อเลยนะครับ
แล้วเติมบอลวันใหม่แล้ว อาสนาวี
ต้นหย่อยมวกนะครับ พี่น้องครับ ก็วันนี้ตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อจะให้รถพ่อค้าแม่ขายได้เข้ามาค้าขายได้สะดวกนะครับ
มีสองแล้วครับ ซอกคอ
ก็เลยเก็บ
ของทางวัน
เก็บใส่ถังถังปูนนะครับ ถังปูนสีดำนะครับ
สุภชัยนี่ต้องระวังว่าโดนไปแล้ว
ก็ได้หนึ่งถังถ้วนๆนะครับพี่น้องครับก็แบ่งๆกันไปนะครับ
แขนฟาดเข้าไปก่อนเลย
นี่ก็ผมกำลังนั่งดูบอลนะครับ
ก่อนที่จะฟาวมาเล่นฟุตบอล
คู่
กลายไปเป็นฟาวใส่
การท่าเรือนะครับเจ้าบ้านพบกับบุรีรัมย์นะครับ
คนซะก่อน มาดามแป้งนะครับ
บุรีรัมย์มาเยือนตอนนี้ก็ยังเสมอก
กำลังสั่งั
นอยู่ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับไม่รู้จะยิงกันเมื่อไหร่แต่โอ้โห
ชมอยู่ ด้านหลัง
ประตูบุรีรัมย์เหนียวเหลือเกินนะครับ นะฮะก็นั่งดูไปเรื่อยๆนั่งทานไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับช่วงนี้มะขามอ่อนนะครับพี่น้องครับ
ประตูบุรี รัมย์
หาทานกันครับ